นี่แน่ ย้อนเหรอ อือ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปกับผมครับ NATCHA FISHING Channel ครับช่วงเวลาประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งครับแต่แดดค่อนข้างแรงครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศหน้าหนาวครับ วันนี้ก็โชคดีนิดนึงครับช่วงเช้ายังไม่ค่อยมีลมครับสังเกตจากผิวน้ำครับ วันนี้ก็พามาหาผลงานกับเหยื่อสองตัวนี้ครับแต่หมายนี้จะเป็นหมายชะโดครับ นี่ครับ ตัวแรกเป็นเอ่อ Black Mamba ครับตัวนี้เป็นงานชะโดนะครับตัวเบ็ด หก โอ ครับ สีสันนี่วิบวับมากเลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับ เป็นเอ่อ Black Mamba Junior ครับ เป็นเหยื่อจากค่าย FISHINGEZ นะครับตัวนี้ก็ย่อขนาดมาจากตัว Black Mamba งานชะโดครับ ตัว Black Mamba Junior นี่เป็นยังเป็นตัว test อยู่นะครับสำหรับงานปลาช่อนครับถ้า action ครบจบเมื่อไหร่ครับมีวางจำหน่ายอย่างแน่นอนครับ คือก่อนหน้านี้ได้ test ไปครับเป็น action ที่ปลาช่อนเคี้ยวๆครับ จะเกิดอาการระแวงเหยื่อน้อยที่สุดเลยครับ เดี๋ยวถ้า action จบแล้วเมื่อไหร่ก็ไปหามาใช้กันครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มที่หมายนี้ก่อนเลยครับ หมายนี้ก็เข้ามาหลายรอบอยู่ครับกับ ปลาชะโดครับ ก็หลักๆก็จะใช้เป็นเอ่อ Black Mamba ครับ ตัวใหญ่นะครับ ลองดูครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าครับแล้วก็ขยับหมายไปก็ถ้าเกิดมีหมายไหนที่เป็นลักษณะที่หมายที่จะเป็น หมายปลาช่อนครับก็จะสลับมาเล่นเป็น Black Mamba Junior ตัวนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าไงไปรับชมกันดีกว่าครับ ขึ้นจิบครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมนะครับ กับ Black Mamba ครับ สีสันสวยงามมากครับ วิบวับวิบวับเลยครับ ดูซิว่าชะโดชะโดจะชอบหรือเปล่า อุ้ยโอ้โหขาขาดไหมเนี่ย นี่แน่อุ้ยโหหลุดอีกแล้ว วัดไม่อยู่ครับสองตัว โอ้โห มันกัดไม่ถึงตัวเบ็ดครับ เสียดายเหยื่อครับขาขาดครับ โอเคครับเปลี่ยนแผนครับหลังจากที่ไปตีชะโดอยู่พักใหญ่ครับ ก็มีตัวกัดนะครับแต่มันกัดไม่ถึงตัวเบ็ดครับ เดี๋ยวมาดูหมายนี้ครับหมายนี้มีปลาช่อนครับแล้วก็จะขยับเข้าไปด้านในนู้นครับมันจะมีบ่อที่เป็นเอ่อ บ่อที่อยู่ในนาครับ บ่อขุดจะมีอยู่หลายบ่อเลยครับเป็นเอ่อหมายชะโดครับเดี๋ยวเล่นบริเวณนี้ก่อนครับ กับปลาช่อนครับ เปลี่ยนมาใช้เป็น Black Mamba Junior ครับ นี่แน่ ดันหืมไซส์ดีครับเนี่ย ดันน้ำออกมาจากด้านในนู้นเลยครับ มาแล้วครับ แต้มแรกโห แต้มนี้ เบียดโลครับ ตียัดเข้าไปตรงนั้น ก็ตื้ออยู่นานเหมือนกันครับด้านในนะครับด้านซ้ายมือครับ มันจะเป็นแนวชิดตลิ่งแล้วมันเป็นร่มไม้ครับแดดมันค่อนข้างร้อนครับ ก็วิธีง่ายๆครับ แดดร้อนๆก็หาที่ร่มๆตีครับ หืม มัน ดินดินเข้าปากเลยครับ ตัวอ้วนๆเลยครับ ดันน้ำตามออกมา จังหวะแรกก็กัดผิดครับ สามอีกทีไม่รอดครับ เหยื่อตัวนี้คือ วัดปลาติดง่ายมากครับ ออกแบบมาเพื่องานปลาช่อนโดยเฉพาะเลยครับ ปกติแล้วปลาหมายนี่ครับเคี่ยวมากครับ ประเภทพวกกบยางพวกใบหลิวครับ ก็น่าจะได้ตัวอยู่ครับแต่ก็น่าจะนานนะครับ มาดูปลาตัวนี้ครับ ไปเล่นชะโดมาพักใหญ่ครับ นี่ครับตัวปลาสักครู่นะครับ โหไซส์นี้เจ็ดแปดขีดเลยครับ ขอโชว์ตัวหน่อย นี่ครับ ไซส์สวยครับอ้วนๆเลยครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ โอ้ยเละเทะหมดเลยครับ เป็นเอ่อ Black Mamba Junior ครับ ตัวนี้ยังเป็นตัว test อยู่นะครับ ถ้า action ครบจบเมื่อไหร่ครับมันแน่นอนครับกับงานปลาช่อนครับ ตัวเบ็ด สองโอ ครับ มันตอบโจทย์งานปลาช่อนอยู่แล้วครับ คือให้กัดโดนตัวเบ็ดแค่นั้นนะครับให้กัดเอ่อถึงตัวเบ็ดครับเพราะว่าตัวเหยื่อก็ขนาดไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวประมาณสักไม่ถึงหัวนิ้วโป้งมือครับนิ้วชี้ได้ครับ ตัวเบ็ดขนาด สองโอ ครับ พลิ้วๆครับ บางๆครับวัดทะลุง่ายครับ ถึงจะบางแต่แข็งแรงนะครับตัวนี้ เคฟ Black Mamba Junior ครับเจ้า FISHINGEZ ครับ วิ่งย้อนเหรอ โหดันน้ำตามมาแล้ววิ่งย้อนเลยครับ เต็มคาราเบลครับ แต้มที่สองครับ ขยับเข้ามาด้านในครับเดินมาจากด้านนี้ครับ เนี่ยครับเมื่อก่อนผมมา เข้ามาหมายเนี่ยครับใช้กบยางที่เป็นใบ หลิวใบเคาะคู่ครับกัดยากมากครับ แต่ก็ได้ตัวอยู่นะครับ แต่วันนี้ผม มี option ใหม่ๆครับมานำเสนอครับ สักครู่นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงครับ ตัวเบ็ด ตัวใหญ่ครับ ก็ฝากถึงน้องๆหนูด้วยครับเวลาจับปลาก็ระมัดระวังนิดนึงครับ อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องตัวเบ็ดครับ นี่ครับสายปลา คือผมตีย้ำอยู่พักครับเห็นเห็นอาการแล้วมันดันน้ำตามครับ พอตีเข้าจุดครับพุ่งมากัดแล้วก็ พุ่งมากัดจากด้านหน้านะครับ คือผมก็พยายามเช็คสายอยู่ครับแต่สายมันมันไม่วิ่งออกครับเพราะว่ามันวิ่งเข้ามันวิ่งย้อนกลับมาครับ ก็คอยเช็คสายตึงแล้วก็วัดส่วนมันเลยครับ นี่ครับสายปลากับเหยื่อตัวนี้ครับ Black Mamba Junior ครับจาก FISHINGEZ ครับ item นี้ถ้ามีวางจำหน่ายครับผมแนะนำเลยครับ ปลาช่อนระแวงน้อยมากครับขามันตีน้ำแปลว่าดังจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กคือมัน ลักษณะมันเอ่อจะไม่ดังไปกว่ามันจะไม่ดังเยอะไปกว่าใบเคาะคู่ครับถ้าใบเคาะคู่ถ้าปลามันระแวงครับมัน มันก็ไม่เอาครับเพราะว่าใบเคาะคู่มันน่าจะดังกว่า ไม่น่าจะครับดังกว่าเลยแหละครับ ตัวนี้ก็ขาตีน้ำดังจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กครับ ก็ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดครับปลามันก็เกิดอาการระแวงน้อยครับ Black Mamba Junior ครับจาก FISHINGEZ ครับ อื้อหือ ยังอยู่ครับ ตื้ออยู่นานครับแต่มันสวยจริงครับตรงนี้ คาปักบุ้งนะครับ นั่นแหละผมรอได้ครับ ตัวเบ็ดแบบนี้โอกาสจะหลุดก็ มีครับแต่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับ ดิ้นแล้ว โอ้ย มาแล้วครับ ไซส์สวยครับ แต้มที่สามครับ ตื้ออยู่พักใหญ่เหมือนกันครับ แต่มองดูแล้วมันมันน่ามีตัวจริงครับ ก็คืออย่างที่ผมเอ่อ บอกตั้งแต่ตรงที่ได้ตรงเอ่อที่ได้ตัวแรกมาครับที่หัวบ่อคือปลาหมานี้มันค่อนข้างเคี่ยวครับ แต่วันนี้มันก็เสร็จครับ มาดูไซส์ปลานะครับ มันโดน Black Mamba Junior เข้าไปครับ action มันใกล้เคียงกับธรรมชาติครับ คือความระแวงมันก็ลดลงไปเยอะครับ พันยังไงเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตแกะดีๆก่อนนะครับ จะได้เห็นตัวใหญ่ชัดเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยทางนี้ ตัวนี้วัดแล้วลอยตามมาเลยครับ โอเคเดี๋ยวค่อยแก้ดีกว่าครับ ดูไซส์ปลานะครับ นี่ครับตัวปลา ไซส์ละสี่ห้าขีดได้เลยครับ เฮ้ยกับเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นเอ่อ Black Mamba Junior ครับจาก FISHINGEZ ครับ เดี๋ยวถ้ามีวางขายครับผมแนะนำเลยครับมีติดกล่องอุปกรณ์ตกปลาไว้ครับปลาเคี้ยวๆครับเสร็จหมดครับ โอเคครับ Black Mamba Junior ครับจาก FISHINGEZ ครับ ปลาเคี่ยวเลี้ยวแน่นอนครับ ได้เวลาสมควรครับ ตอนนี้ก็เวลาช่วงประมาณสักบ่ายสองครับ ก็เริ่มตกตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงครับกับหมายแรกครับ ไปตีปลาชะโดอยู่พักครับ ก็มีตัวกัดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตัวครับ กัดโดนเหยื่อขาขาดครับ คือมันกัดไม่ถึงตัวเบ็ดครับ ก็ผลประกอบการครับวันนี้ครับ ขยับมาตีปลาช่อนนะครับ กับหมายเนี่ยครับ ก็ได้ปลามาสามแต้มครับ ไซส์สวยเลยครับ ปลาทั้งสามแต้มครับ ได้มาจากเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นเอ่อ Black Mamba Junior ครับจาก FISHINGEZ ครับ ตัวนี้ยังเป็นตัวทดสอบอยู่นะครับ ถ้า action สมบูรณ์เมื่อไหร่ครับ มีวางจำหน่ายอย่างแน่นอนครับ คือตอนนี้ก็พยายามทดสอบ action ให้เคลียร์ให้มากที่สุดครับ คือจะได้ไปถึงมือผู้ใช้ผลิตภัณฑ์แบบไม่ต้องมีข้อกังขาครับ แต่ก็เหยื่อตัวนี้คือ งานปลาช่อนครับ ตอบโจทย์งานปลาช่อนแน่นอนครับสำหรับเบ็ด สองโอ ครับ ตัวเหยื่อตัวเล็กๆครับ ก็ action ไม่ได้หนักมากครับ คือลดอาการระแวงของปลาด้วยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ